สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่ามาพี่น้องมามื้อนี้มากินพะโล้กระแสนำกันครับผมกระแสตลาดครับพี่น้องซื้อมาร้อยบาทบ่แม่นกระแสในโซเชียลของเพิ่นนะครับพี่น้องเห็นพะโล้เป็นกระแสก็เลยอยากกินของกระแสของเขาแต่ว่ากระแสของผมนี่ตลาดพี่น้องเบิ่งอื้อหืออย่างนัวหอมพี่น้องหลายคนถามคือบ่กินกับข้าวเจ้ามื้อนี้ได้ข้าวเจ้าแล้วนะครับน้องหมวยเพิ่นอุ่นมาให้เลยมื้อนี้แต่ว่าพะโล้นี่บ่าวแดงซื้อมาได้เดี๋ยวสิว่าน้องหมวยเฮ็ดบ่งามบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ซื้อมาครับแจ่วบองมันปูนาอืมคนก็ย่างหล่อแจ่วบองก็ย่างแซ่บเว้ยเอาส่ำใดอีกพี่น้องอืมนี่อืมหอมอืมแจ่วบองมันปูนาเวลามันถือกับข้าวเจ้าฮ้อนๆน่ะมันหอมครับอื้อหืออืมอันนี้เป็นข้อเป็นขาปกติเพิ่นจะเอาสามชั้นเฮ็ดอืม <coughs> ช่วงนี้ต้องกินพะโล้พี่น้องเดี๋ยวจะบ่ทันเหตุการณ์นะเพิ่นอืมอื้อหืออย่างนัวแจ่วบองมันปูนานี่อย่างแซ่บลองไข่อืมสุดยอดอยู่เด้พี่น้องอืม <laughs> โดนเถื่อครับสิได้สดข้าวเจ้า อืม พอดีเปื่อย มันบ่เปื่อยแห้งนะครับพี่น้อง พอดีได้ texture กรุดกรุดกรุด พี่น้องผมบ่ถนัดถือจานข้าวอย่าว่าผมเด้อครับ ผมถนัดแบบนี้ ผมสิเอาลงนี่โลด นี่ พี่น้องอย่าว่าเด้อ <laughs> เฮ็ดอีหยังที่มันง่ายเจ้าของนะพี่น้อง <laughs> อย่าเฮ็ดให้มันยากเจ้าของนะครับ มัน มัน มันเคิง อืม เพราะจั่งใดผมก็สิกินเบิดอยู่แล้วเนาะ พี่น้องอย่าตีเป็นภาพอย่างอื่นนะ อืม อื้อหือ พูดถึงพะโล้นี่ ตอนยังน้อยเนี่ยแซ่บเลยนะครับ มันจะออกหวานๆ กินเนี่ยโอ้ย แต่เก่ามันมีได้อาหารกลางวันนะครับ บ่าวแดงทันอยู่ได้พี่น้อง ทันอาหารกลางวันนะครับ อืม อืม เอาบักหัวเฮะเพิ่นนี่ครับก่อน ข้อใหญ่แท้นี่ พี่น้องบางคนก็ถามว่าบ่าวแดงมาไอ้ถ่ายคลิปหม้องเดียวกันกับน้องหมวยบ่เพิ่นว่าแม่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวแดงลงมาเฮ็ดงานน้ำปูร้าแหน่ขนมจีนแหน่ครับ ผู้ใดอยากกินอยากชิม เมนูใดก็ทักเข้ามาครับพี่น้อง ทักเข้ามาพูดคุยกันได้เบิ่งโอ้ไฟปิดท้ายดีกว่าใคร พี่น้องเป็นคือกันกับบ่าวแดงบ่อันใดแซ่บๆมักสิไว้กินตามหลังจักมันเป็นอาการจั่งใดดอก <laughs> สิบ่กินก่อนนะครับอันใดแซ่บๆบ่กินก่อนไว้กินทีหลังอื้อหือกินยามใดก็พรศักดิ์ครับเทศบาลเข้ารอบดึกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอืมแต่พอว่าย่ำคือหนังเหนียวแท้ <laughs> ที่ไหนได้บ่ถูกหนังพี่น้องถูกกระดูกบ่ขาดแน่เนาะพี่น้องเนาะย่ำกระดูกเข้าใจแต่ว่าย่ำหนังอยู่เรื่อยจนน้ำตาออกหัว <laughs> ว่ากันหัวครับ มันถูกไอ้วางเส้นตื้นบ่ดีอืมอื้อหือ อืม อืม เอาพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมใสสะอาดมื้อนี้ เมนูไอ้ ตามกระแสเพิ่นช่วงนี้ครับ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนนะครับผมการอยู่การกินในที่บ่สุภาพกะกราบขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องนะครับผมมื้อนี้มากับข้าวเจ้า กับ เจียวบองมันปูนาบ่าวแดงครับมื้อนี้อ่ะ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนนะครับผมกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงนี่เด้อครับพี่น้องลาพี่และน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้สวัสดีครับ